สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในหัวข้อเศษส่วนพหุนามนะคะ เริ่มเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของการคูณเศษส่วนของพหุนามค่ะ การคูณเศษส่วนของพหุนาม การคูณเศษส่วนของพหุนามทำได้เช่นเดียวกับการคูณเศษส่วนนะคะ ดังนี้ค่ะ เมื่อ P Q R และ S เป็นพหุนาม โดยที่ Q ไม่เท่ากับศูนย์และ S ไม่เท่ากับศูนย์จะได้ว่าเศษ P ส่วน Q คูณเศษ R ส่วน S เท่ากับเศษ P คูณ R ส่วนด้วย Q คูณ S นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาผลคูณของ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองส่วนด้วย สองเอ็กซ์ ลบสิบ กับ x ลบห้า ส่วนด้วย สิบเอ็กซ์ วิธีทำค่ะ จาก ห้าเอ็กซ์ กำลังสองส่วนด้วย สองเอ็กซ์ ลบสิบ คูณกับ x ลบห้า ส่วนด้วย สิบเอ็กซ์ หลักการคูณพหุนามเหมือนกันกับการคูณเศษส่วนนะคะ นั่นก็คือจับเศษคูณเศษค่ะ ห้าเอ็กซ์ กำลังสอง คูณกับ x ลบห้า จับส่วนคูณส่วนค่ะ นั่นก็คือ สองเอ็กซ์ ลบสิบ คูณกับ สิบเอ็กซ์ ค่ะ บรรทัดต่อไปเราจะได้ ห้าเอ็กซ์ กำลังสอง คูณกับ x ลบห้า นะคะ ส่วนด้วยตัวส่วนข้างล่างจะมี สิบ นะคะ ที่คูณอยู่ ดังนั้น Kru_Kik จะดึง สิบ ออกมาข้างหน้านี้นะคะ เพื่อให้เราได้มองเห็นภาพเนาะ เป็น สิบเอ็กซ์ นะคะ คูณกับ สองเอ็กซ์ ลบสิบ ค่ะ อ่า ปรากฏว่าตรงนี้ค่ะ ห้า ตัด สิบ ได้นะคะ ตัดทอนได้เหลือ สอง และ x ตัด x กำลังสองเหลือ หนึ่งเอ็กซ์ นะคะ ดังนั้นบรรทัดถัดไปเราจะเหลือ x คูณด้วย x ลบห้า ส่วนข้างล่างค่ะ จะเหลือ สอง ที่คูณกับ สองเอ็กซ์ ลบสิบ ตรงเนี้ยถ้าเรามองดีๆ มันจะมีตัวร่วมนะคะ มี สอง เป็นตัวร่วมอยู่ในนี้ เราสามารถจัดรูปใหม่ด้วยการดึง สอง ออกมานะคะ ดึงตัวร่วม สอง ออกมาได้ ดังนั้นในวงเล็บก็จะเหลือ x ลบห้า อ่า ปรากฏว่าเมื่อเราดึงตัวร่วม จะเห็นว่าตัวเศษมี x ลบห้า ตัวส่วนก็มี x ลบห้า มันจะยังสามารถตัดทอนกันต่อได้อีก ดังนั้นบรรทัดนี้จะได้คำตอบเป็น x ส่วนด้วย ข้างล่างก็จะเหลือแค่ สองคูณสอง นะคะ ซึ่งให้ผลลัพธ์เท่ากับ สี่ นั่นเอง นั่นก็คือคำตอบของผลคูณข้อนี้จะเท่ากับเศษ x ส่วนสี่ นะคะ ตอบ เศษ x ส่วน สี่ ค่ะ อีกสักตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ จงหาผลคูณของ สอง x กำลังสองลบ x หารด้วย ห้า x กับ สิบ x ลบ ห้า x กำลังสองส่วนด้วย สอง x ลบหนึ่ง ค่ะ วิธีทำ solution นะคะ จากโจทย์ สอง x กำลังสองลบ x หารด้วย ห้า x คูณกับ สิบ x ลบ ห้า x กำลังสอง ส่วนด้วย สอง x ลบหนึ่ง ใช้หลักการคูณเศษส่วนเลยนะคะ จับเศษคูณเศษ จับส่วนคูณส่วนค่ะ เศษในที่นี้ก็คือ สอง x กำลังสองลบ x คูณกับ สิบ x ลบ ห้า x กำลังสองนะคะ เราก็จะได้เป็น สอง x กำลังสองลบ x คูณด้วย สิบ x ลบ ห้า x กำลังสอง ส่วนด้วย จับส่วนคูณส่วนค่ะ ส่วนในที่นี้ก็คือ ห้า x ค่ะ คูณกับ สอง x ลบหนึ่ง ทีนี้เมื่อเราจับเศษคูณเศษ จับส่วนคูณส่วนนะคะ สิ่งที่เราต้องทำต่อคือพิจารณาหาตัวร่วมนะคะ ที่มีร่วมกันระหว่างตัวเศษนะคะ ระหว่างตัวเศษก่อนนะ ซึ่งวงเล็บแรกนะคะ สอง x กำลังสองลบ x เราจะเห็นว่ามันมีตัวร่วมกันอยู่ก็คือมี x นั่นเองที่เป็นตัวร่วม ดังนั้นวงเล็บแรก Kru_Kik จะดึงตัวร่วม x ออกมาหนึ่งตัวนะคะ จาก สอง x กำลังสองก็จะเหลือ สอง x ค่ะ x ตัวนี้ถูกดึงออกมาไว้ข้างหน้าวงเล็บนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือเป็นลบหนึ่งนั่นเอง วงเล็บที่สองค่ะ สิบ x ลบ ห้า x กำลังสอง เราจะเห็นว่าในวงเล็บนี้จะมีตัวร่วมกันก็คือมีห้านะคะที่เป็นตัวร่วม และก็มี x ที่เป็นตัวร่วมด้วย ดังนั้นวงเล็บที่สองเราจะสามารถดึงตัวร่วมได้เป็น ห้า x นะคะ เมื่อดึง ห้า x ออกมาจาก สิบ x ตรงนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ สอง นะคะ ลบด้วย ห้า x กำลังสอง ห้า ถูกดึงมาไว้ข้างหน้าแล้ว ส่วน x กำลังสองเราดึงมาแค่หนึ่งตัวนะคะ ดังนั้นตัวหลังของเราก็จะเหลือ x ค่ะ อ่า ส่วนด้วยค่ะ ส่วนด้วยข้างล่าง ห้า x คูณกับ สอง x ลบหนึ่ง เมื่อเราดึงตัวร่วมเสร็จเราจะปรากฏเห็นว่าตรงนี้เห็นไหมคะ ตัวส่วนมี ห้า x ตัวเศษก็มี ห้า x ซึ่งถ้ามันอยู่ในรูปของการคูณกัน จะสามารถตัดทอนกันได้ค่ะ และค่ะ ตัวเศษมี สอง x ลบหนึ่ง ตัวส่วนก็มี สอง x ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะสามารถตัดทอนกันได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ ตัดนะคะ ปรากฏว่าเราจะเหลือแค่ตัวเศษคือ x ที่คูณกับ สอง ลบ x นั่นเอง ดังนั้นบรรทัดถัดไปเราจะเขียนได้ในรูป x คูณวงเล็บ สอง ลบ x ค่ะ อ่า เราจะตอบอยู่ในรูปนี้ก็ได้ หรือเราจะกระจาย x เข้าไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอีกบรรทัดหนึ่งจัดให้สวยงาม ถ้าใครต้องการกระจาย x เข้าไปก็ทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบอาจจะอยู่ในรูปของ สอง x ลบ x กำลังสองก็ได้นะคะ ดังนั้นยืนยันคำตอบค่ะ สอง x ลบ x กำลังสองนั่นเอง อ่ะ จบตัวอย่างของการคูณกันของเศษส่วนพหุนามนะคะ Kru_Kik ก็จะฝากไว้แค่สองตัวอย่างนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนไปฝึกทวนนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้ก็จบกันเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ